สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต้มจับฉ่ายกันนะคะ พอดีมีหัวหมูอยู่ค่ะ แล้วทำอย่างอื่นแบบ กระเทียมพริกไทยอะไรก็เบื่อแล้วค่ะ แล้วมัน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 เอ๊ะทำยังไง ก็เลยคิดว่าเออเอามาต้มจับฉ่าย แต่เอามาตุ๋นไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอามาตุ๋นไว้ก่อน ตุ๋นให้ความมันเขาออกเยอะๆ แล้วตักความมันทิ้งค่ะ ความมันทิ้งแล้วตุ๋นไป เพราะไม่งั้นไม่ไหวอะค่ะ มันเยอะมาก มันเยอะจริงๆอะค่ะเห็นไหมคะ เอ็มตุ๋นไว้เมื่อคืน ตุ๋นไว้เมื่อคืนแล้วก็ตักฟองที่เป็นน้ำมันของเขาออกให้หมดเลย เอาให้ออกให้หมดเลย เพราะว่า ไม่งั้นเสียดายของ เสียดายของมากๆเลยค่ะ อันนี้หูมันนะคะนี่หูมัน เอามาต้มจับฉ่ายกลายเป็นว่าความมันไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ ตอนแรกก็เอ๊ะทำยังไงเนาะผัดอะไรเราก็เบื่อแล้ว ผัดกะเพราผัดพริกสดอะไรเบื่อมากๆนึกได้นี่ลองมาทำจับฉ่ายดูค่ะ เนี่ย ต้มจับฉ่ายเราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซุกี้อะไรก็ได้อร่อยค่ะ เนี่ยเนี่ยค่ะ ตุ๋นให้เปื่อยไปเลย เนี่ยอร่อยนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ แค่บอกเออมันอร่อยไม่เลี่ยนด้วยค่ะไม่เลี่ยนเนี่ยค่ะ นี่มื้อนี้มีจับฉ่ายนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ